รดน้ำทุเรียนครับเย็นๆเอาสัก สิบห้านาทีพอครับ แล้วเดี๋ยวงวดหน้าผมผมก็จะใส่ปุ๋ยแล้วครับตอนนี้ดินมันก็เริ่มจืดแล้ว รอใบชุดนี้แก่ผมก็จะใส่ปุ๋ยแล้วครับ โตวันโตคืน โตเรื่อยๆ ครับผมรดน้ำแล้วเดี๋ยวไปดูทุเรียน แตกยอดอ่อนนะครับว่า แตกยอดอ่อนได้ สวยขนาดไหนครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้ผมรดน้ำอยู่ด้วยครับ รดน้ำด้วยเดี๋ยวก็ดูดูดูทุเรียนนี่มันแตกยอดอ่อนที่ว่าผมเค็มปุ๋ยด้วยครับผม ครับลองเก็บความชื้นเก็บน้ำ ครับเริ่มแตกยอดอ่อนออกมาเรื่อยๆแล้วครับ เริ่ม ไปยอดอ่อนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มเป็น หางแย้เริ่มเป็นใบดาบมั่งแล้วก็มีครับ นี่ครับ แตกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวหมด ยอดอ่อนชุดนี้ ไปแก่ผมก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วครับทีนี้ก็ใส่น้อยๆ นะครับ แตกยอดอ่อนออกมาเยอะแยะเลยครับ สวยเลยครับ เพิ่งรดน้ำตอนเย็นเสร็จไปครับ รดน้ำตอนเย็นไปประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีครับ ครับยอดอ่อนผมแตกออกมาเยอะแยะเลยครับผม จะผิดจะถูกอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปผมเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณ คน ที่มีความรู้ที่ว่าคอมเมนต์มาในใต้คลิปผมมากๆเลยครับก็คือเราแบ่งปันความรู้ ช่วยๆกันครับ บางทีผมก็อาจจะ ทำผิดทำถูกมั่งก็ได้ครับเพชรพาแนว channel ครับผมทำให้เห็นเน้นให้ดู ครับผมแต่ผิดจะถูกอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับ บางทีผมบอกเค็มปุ๋ยบางคน ก็อาจจะบอกว่าเชื้อราลงอะไรก็ได้ครับ ครับก็คอมเมนต์กันมาได้ครับแบ่งปันความรู้กันไปครับเพื่อพี่น้องเราชาวสวนทุเรียนเล็กครับผม อันนี้ผมที่ว่าผมเค็มปุ๋ยมันก็เริ่ม แตกยอดอ่อนออกมา เยอะแยะเลยครับตามกิ่งตามยอดตามอะไร ตามลำต้นก็มีครับ สวยเลยครับ เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาเยอะแยะเลยครับ หนึ่งปีเข้าเดือนที่แปดแล้วครับผม แตกยอดอ่อนออกมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวยอดอ่อนชุดนี้หมดผมก็จะใส่ปุ๋ยแล้วครับ นะครับที่ทุเรียนผมบอกทุเรียนของผมมันเค็มปุ๋ยนี่นะครับ อัดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นก็เริ่มแตกยอดอ่อนออกมา ดีมากแทนใบที่มันร่วงไปครับ ผิดจะถูกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับผม มีความรู้แล้วก็ช่วยๆกันแบ่งปันไปมั่งครับของผมอาจจะผิดของพี่น้องอาจจะถูกก็ได้ครับ หลังที่ฉีดอะมิโนโปรตีนไปครับ ป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อราปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ครับ นะครับรดน้ำตอนเย็น สักประมาณสิบห้านาทีเลยครับ ลดการเค็มปุ๋ย แตกยอดอ่อนออกมา สวยงามเลยครับ เพียบเลยครับ ต้นนี้ก็มีทั้งใบดาบมีทั้งยอดอ่อน รวมๆกันมาแล้วครับ สวยเลยครับผม หนึ่งปีแปดเดือนมั่งหนึ่งปีสี่เดือนมั่งครับทุเรียนผม ไม่ได้ปลูกเยอะมากมายอะไรปลูกไว้ยี่สิบสองต้น อันนี้ก็เข้าเดือนที่ แปดไอ้เล็กๆเนี่ยเข้าเดือนเจ็ดที่แปดครับ ซื้อมาต้นเล็กๆต้นเล็กๆไอ้ชุดหลังนี่ น้าเขาซื้อมาให้ครับ ซื้อมาต้นประมาณห้าหกสิบบาทครับ นี่ครับต้นละประมาณห้าหกสิบบาท ซื้อมาต้นเล็กๆครับ ก็เจ็ดแปดเดือนแล้วก็โตได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม รดน้ำช่วงเย็นๆกันไปแล้วครับ นี่ครับลองเก็บน้ำผมครับกักความชื้น ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวเลยครับ ก็เป็นการกระตุ้นราก เดี๋ยวก็ทำทุกปีทุกปีทำไปเรื่อยๆ ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นได้ดูครับผม ก็จะผิดจะถูกอะไรมาคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยครับยินดี ตอบรับทุกคอมเมนต์ครับผมครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้นะครับผม จบคลิปครับผม สวยงามครับแสดงว่าแก้มาได้ถูกทางแล้วครับ ขอบคุณครับ